โครงการ Investment Property นะครับเป็นโปรแกรมนะครับการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เป็นคอนโดนำมาทำ Service Apartment นะครับ เป็นโครงการแรกนะครับที่บริษัทมหาชนนะครับนำเสนอให้กับนักลงทุนทุกท่านนะครับถือว่าเป็นทางออกใหม่ๆที่ Origin พัฒนา Product มาสำหรับนักลงทุนที่ยังชื่นชอบในอสังหาริมทรัพย์นะครับ วันนี้นะครับผมขออนุญาตนำเสนอนะครับ โครงการที่ สาม ของเรานะครับ Hampton Deluxe Ocean ศรีราชาครับโครงการนี้นะครับจะเป็นคอนโดที่นำมาทำ Service Apartment นะครับตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชานะครับ Little Oscar ของเรานั่นเองนะครับเรายังมองว่าตัวนี้เนี่ยเป็นโครงการที่เหมาะกับผู้เช่าชาวญี่ปุ่นนะครับเราสามารถจะหารายได้นะครับจากตรงนั้นและสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าทุกท่านได้อย่างแน่นอนเพราะเราเรามีฐานนะครับเดิมจากศรีราชาอยู่แล้วนะครับก็คือฐานที่โรงแรม Holiday Inn ที่ศรีราชานะครับหลายท่านทราบดีว่าเราเปิดโรงแรมอยู่ที่นั่นนะครับแล้วก็ยังมี property ต่างๆมากมายอยู่ในศรีราชานะครับและศรีราชาพร้อมที่จะเป็นเมืองหลวงของ EEC นะครับมีทั้งมหาวิทยาลัย โรงเรียนชื่อดังโรงพยาบาลทั้งรัฐและเอกชนนะครับรวมถึงโรงเรียนของชาวญี่ปุ่นด้วยนะครับตั้งอยู่ที่ศรีราชานะครับโปรแกรมตัวนี้ก็คือหมายความว่าเราขันอาสานะครับที่จะร่วมลงทุนกับทุกท่านนะครับเพื่อจะมาปล่อยคอนโดเป็น Service Apartment นะครับแฮมตันนะครับจะเป็นผู้ลงทุนนะครับ Equipment ต่างๆตั้งแต่เรื่องของผ้าปูเตียงตู้เย็นเครื่องซักผ้านะครับทีวีต่างๆแฮมตันจะเป็นคนผลิตเงินอย่างต่อเนื่องนะครับ อยากจะสร้างความมั่นใจว่าทำไมเนี่ย Origin ถึงสามารถทำ service ได้หรือทำในลักษณะนี้ได้เพราะว่า Origin มี pipeline ในการทำโรงแรมเป็นของเราเองอยู่แล้วนะครับหลายท่านรู้จัก One Origin นะครับ One Origin เนี่ยครับมีโรงแรมอยู่ใน pipeline เนี่ยสิบเอ็ด โรงนะครับมูลค่า สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทปัจจุบันเปิดแล้วสองโรงนะครับไม่เคยปิดในช่วงนี้นะครับก็คือโรงแรม Stabit ทองหล่อนะครับสอง โรงแรม Holiday Inn ศรีราชานะครับซึ่งเป็นตำแหน่งใกล้ๆกันกับโครงการที่ผมนำเสนอณวันนี้นะครับแล้วก็ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโปรแกรมใหม่ตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะสามารถตอบสนองนะครับความต้องการของลูกค้าแล้วก็เพนของลูกค้าบางท่านที่ไม่ต้องการที่จะจัดการเรื่องผู้เช่าหรือหาผู้เช่าด้วยตัวเอง เรานำมารวมกันนะครับเข้าสู่โปรแกรมนี้เพื่อจะผลิตเงินให้อย่างสม่ำเสมอนะครับ ก็จะเป็นเสน่ห์ของทางโครงการ Investment Property ของ Origin